สวัสดีครับกลับมาเจอกันที่นาคาฉึกฉึก channel กันอีกแล้วนะครับกับผมนาคานั่นเองวันนี้ผมมีข่าวร้ายจะมาแจ้งให้กับทุกคนฟังนะครับเกี่ยวกับชาวยูทูบเบอร์เนาะคือ ยูทูป จะทำการเปลี่ยนกฎใหม่นะครับในการเปิดสร้างรายได้อยากให้ทุกคนฟังเอาไว้เนาะก็คือ กฎของปัจจุบันเนี่ยกฎในการสร้างรายได้เราจะต้องคนดูคลิปของเราทั้งหมดรวมกัน สี่พัน ชั่วโมงใช่ไหมครับแล้วก็คนติดตาม หนึ่งพัน คนนั่นเองกฎก่อนกฎก่อนหน้านี้น่าจะเป็นคนติดตาม หนึ่งพัน คนแล้วก็คนดู หนึ่งพัน ชั่วโมงแล้วก็เปลี่ยนมาเป็น สี่พัน ชั่วโมงใช่ไหมแต่ว่าในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเนี่ยชาวยูทูบเบอร์ทั้งหลายจะต้องเสียใจแน่นอนเพราะว่า กฎได้เปลี่ยนไปแล้วเป็น หกพัน ชั่วโมงนั่นเองเฮ้ ถามว่าจะไปทำกันทันไหมเนี่ย ชาวยูทูบเบอร์หน้าใหม่เนี่ยบอกเลยนะว่ากระทบกันทุกคนแน่นอนเราก็กระทบเพราะว่าเราเองยังไม่ จะว่าเรา สี่พัน ชั่วโมงหนึ่งพัน ชั่วโมงเรายังไม่ถึงเลยเออ อยากให้กับทุกคนที่อยากสร้างรายได้จาก ยูทูป เนี่ยจริงจังกันมากขึ้นนะครับในการทำคลิปลงคลิปให้บ่อยขึ้นแล้วก็ทำคลิปให้มีคุณภาพมากขึ้นนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับทุกคนเหมือนเดิมซึ่งผมก็ต้องพัฒนาตัวเองเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้ชั่วโมงดูคลิปของผมก็ยังไม่ค่อยเยอะเหมือนกัน ก็พยายามไปด้วยกันนะครับเพราะว่า สี่พัน ชั่วโมงนะปัจจุบันเนี่ยถือว่ายังยังดีกว่า หกพัน ชั่วโมงในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าอยากให้ทุกคนเตรียมปรับเปลี่ยนตัวเองได้แล้วสำหรับคนที่อยากจะทำเปิดสร้างรายได้กับ ยูทูป จริงๆนะครับแนะนำให้ทำตอนนี้ให้ทัน สี่พัน ชั่วโมงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับคนที่ผู้ติดตามไม่เยอะเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากมากนะครับ อยากให้ทุกคนพยายามขึ้นไปอีกเราก็ต้องพยายามเนาะสู้ไปด้วยกันนะครับ เพราะว่ามันยากมากเราเองก็ยังไม่ถึง หนึ่งพัน ผู้ติดตามเหมือนกันอย่าว่าแต่แบบชั่วโมงเลยแบบเราก็ต้องพยายามขึ้นไปอีก มันเงื่อนไขมันยากขึ้นเพราะว่าคนทำ ยูทูป เนี่ยมันเยอะขึ้นใช่ไหมถ้าเราสังเกตเนี่ยคือเกือบทุกคนเนี่ยก็ทำ ยูทูป กันอยู่แล้ว ใช่ไหมไม่ว่าทำเล่นหรือทำแบบจริงจังอะไรเงี้ยคนที่มาทำ ยูทูป มันเยอะ ยูทูป ก็เลยออกกฎให้กับคนที่จะมาสร้างรายได้เนี่ยควรจะเป็นคนที่จริงจังกับ ยูทูป ในการทำ ยูทูป เข้าใจไหมแบบไม่ใช่ทำเล่นๆน่ะเข้าใจ feel ไหมอืมเขาก็เลยออกกฎนี้ขึ้นมาซึ่งยูทูบเบอร์หน้าใหม่เนี่ยกระทบกันแน่นอนเนี่ยคนที่มาติดตามช่องเราเนี่ยกระทบกันเยอะแน่นอนเราก็กระทบเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยไม่อย่างนั้นเราจะ ไม่รอดไปด้วยกันนะ <laughs> เข้าใจไหมเราต้องช่วยกันช่วยกันเราก็กำลังจะตายแล้วเราก็ตอนแรกเราก็อยากจะแบบเปิดสร้างรายได้กับ ยูทูป นะแต่ว่า หลังจากที่กฎหมายออกเตรียมจะออกมาใช่ไหมเราก็คิดว่า สี่พัน ชั่วโมงเราก็ไม่น่าทันแน่เลยแต่ถ้าทุกคนร่วมแรงร่วมใจช่วยกันนะครับเราว่าทันแน่นอนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนสู้อย่ายอมแพ้ <laughs> เราก็ยังไม่ยอมแพ้ถือว่าทำถ้าทำไม่สำเร็จไม่ทันก็ถือว่าขำๆทำขำๆทำเป็นความสุขของตัวเองแล้วกันนะครับขอให้ทุกคนสู้ๆสู้ๆไปด้วยกันอย่ายอมแพ้ขอบคุณครับที่เข้ามาดูคลิปนี้เนาะถ้าใครเข้ามาดูคลิปนี้จนจบก็คงจะได้สาระไปบ้างถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับนาคาฉึกฉึก channel ด้วยนะครับมาคอมเมนต์กันได้เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูที่ช่องให้เป็นกำลังใจให้กับกันแล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยขอบคุณครับบ๊ายบาย